สวัสดีตอนเช้าๆนะผม โอ้ อากาศดีมากเลยนะ ก็ นอนนาเหมือนเดิมนะครับผม นอนนานอนนา นี่ก็ หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ นอนเฝ้ารถเกี่ยว กับพี่ปิ เอ้ยไอผมตื่นยังเนาะไอผมนี่ ยังไม่ตื่นนะพี่ปิบอกยังไม่ตื่นนะครับ นู่นนะครับ ก็เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อตอนเย็นนะครับ ตอนค่ำก็ฟันหักนะครับ โดนไปโดนกิ่งไม้ กิ่งไม้ใต้ต้นน่ะ มุดใต้ต้นแล้วกิ่งไม้มันตกลงมานะ กิ่งที่เขาตัด มันกำลังแห้งนะครับ กำลังแห้ง แต่ว่ามันเหนียวๆอยู่ ก็หัก ใบหนึ่ง ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยไอตัวตัวดำๆน่ะ ก็เดี๋ยวพอดีได้ ถอดแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปืนคันชักด้วยนะครับ นี่เลย สองตัว มันโยกมากนะครับ ดัง รถก็อยู่นู่นนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้รถประมาณเก้าปีแล้วนะครับ ร้อยแปดสิบ เสียงก็อาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะ <laughs> โอ้โหรถไม่ได้ล้างเลย นี่นะครับ กำลัง น่าจะได้ประมาณเกือบยี่สิบไร่มั้งก็ หักก่อนไม่งั้นก็น่าจะยี่สิบไร่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไร่แหละเอ้ยสิบแปดสิบเก้าไร่ ไปโดนกิ่งไม้ก่อน แต่จริงเจ้าของให้เกี่ยวนะเพราะมันโดนมันโดนตัวข้างนะครับโดนตัวข้างแต่ว่าก็ อยากเปลี่ยนเอาไว้นะเพราะว่ามัน มันขับไม่สบายใจนะครับ ไม่มีหักแต่ว่ามันมันหักตัวข้างนะแต่ว่าไอ้ช่วงเปิดหน้าแรกนี่แหละ เคยอาจจะมีถูๆนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นมันอยู่ตัวข้างนะครับ แต่ถ้าวนเก็บเอาก็ได้เหมือนกันแต่ว่า ถอดไว้จะถอดเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับกลัวมันทำช้านะครับ รถ สองพัน ชั่วโมง รถเก้าปีนะครับผมประมาณ สองพัน ชั่วโมง สองพันแปดสิบสอง ชั่วโมง นะบรรยากาศ ก็มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ กลัวว่า <laughs> ผมไปไหน ไม่เห็นลงคลิปนะครับ ก็อยู่ทุ่งนานะ ไม่ค่อยได้ มีเวลาลงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาถ่ายลงให้ดู นี่เลย ส่วนเจ้าร้อยแปดสิบก็ลุงโฟขับนะครับ ขายข้าววันละเที่ยวสองเที่ยว เดี๋ยว ฝากกล้องให้เขาไปถ่าย ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถามกันว่าผมไปไหน ไม่เห็นลงคลิปนะครับ หายหน้าหายตาไปเลย <laughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ